สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถของพี่บอมนะคะ ที่ซื้อนะคะมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะคะ ในวันเกิดนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะว่าแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย นี่ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ พร้อมไฟสิวนะคะ สีส้ม สาม จุดแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ หล่อแล้วก็เข้ากับรถคันนี้มากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ก็เป็นไฟเดิมๆเลย ไฟ C-Cam นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ครอบไฟหน้าไปให้ด้วยนะคะ ทำให้ดวงตาของรถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าค่ะ นี่เป็นสี two-tone เลยนะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะ แล้วก็เป็นสีเทา high gloss เนาะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มีเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สองฝั่งนะคะ ครอบไฟตัดหมอกไปด้วยนะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าค่ะ ลากจูงนะคะ สีดำแบบนี้ให้ไปเลยค่ะ สองห่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เรียบๆสามนิ้วแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ ไม่ได้ยกหรือว่าไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะคะ ยางก็เป็นยางเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ สเปคยางที่ สองหกห้าทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กก็เป็นสีเทา high gloss แบบนี้เลยค่ะ หล่อแล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้านบนค่ะ ครอบแก้มก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรอะคริลิกเทอร์โบค่ะ ตัดสีตรงนี้นิดนึงเนาะ เป็นสีเทา high gloss นิดนึงค่ะ ในส่วนของกระจกค่ะ ก็เป็นกระจกคนละสีกับตัวรถนะ เป็นสีเทา high gloss มีไฟเลี้ยวติดตรงนี้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดนะคะ หนูแดงก็ติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของราวหลังคาตัว Wildtrak เนี่ยเขาก็จะมีมาอยู่แล้วเนาะ สติกเกอร์ค่ะ ก็เป็นสติกเกอร์ติดแค่นิดเดียวเองนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษร Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ คาดสีดำแบบนี้หล่อๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านท้ายก็มี Ranger ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกรงเล็บสีดำแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเลย นี่ค่ะ ที่เหยียบนะคะ เป็น signature ของรุ่น Next Gen เนาะ เพราะว่าถ้าเห็นมีที่เหยียบเนี่ย เรียกได้ว่าอันนี้เป็น Next Gen แน่นอนนะคะ ตรงนี้ ด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายไปให้เลยนะคะ ตัวอักษรอะคริลิก Wildtrak นะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษรอะคริลิก Ranger สีดำแบบนี้เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย เป็นไงคะ หล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆตัวรถอีกสักที ไปดูกันเลย ก็สำหรับนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Wildtrak นะคะ สี่คูณสอง ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์ค่ะ เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ชอบรถคันนี้นะคะ สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรงบายหนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองสาม เก้าห้าสองสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย